ไปเพื่อนๆจะออกไปกินอาหารเช้า เดี๋ยวขึ้นมาใหม่มาเอากระเป๋านะคะ <laughs> ดูรองเท้าจับไหม
อันนี้ร้อนแรง
<laughs> ร้อนแรง
มีเผ็ดกว่านี้อีกอะ
สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า มากินข้าวเย็นกันนะคะ ข้าวเย็นมีอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าโทรศัพท์แบตจะหมดเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปนะคะ หน้าสดๆอาบน้ำเพิ่งตื่นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เย็นพอดี อันนี้ก็ขนมเค้ก น่าจะเป็นกล้วยหอมเนาะ ส่วนอันนี้ นี่ผัดหมูผัดพริกแกงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ มีแค่นี้แหละ เออเนาะมาถ่ายกับข้าวอาหารเย็นให้ดูหน่อย เออยังผลตรวจยังไม่มา คิดว่าพรุ่งนี้ก็ได้ออก ถ้ามันไม่ติดมันมันไม่ได้ติดเชื้อนะ อืม นั่นแหละ เออแบตเตอรี่ยายมันจะหมด ยายเอาสายชาร์จมา โอ้ย คืนนี้จะนอนหลับปกติ จะตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี จนจนง่วงนะอันนี้นอนกลางวันตั้งเยอะ แบตเตอรี่ยายมันไอสายชาร์จยายน่ะ เอาสายอันอื่นมา มันชาร์จไม่ไม่ค่อยเข้าอู้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเข้าสามสี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย สายจริง ๆ มันสายจริง ๆ มันขาดอะเนาะซื้อสายใหม่มาใช้ไม่ได้ อีกอันไออีกอันใช้ได้ก็เอาไว้ให้แฟนยายใช้อะเนาะอืมนั่นแหละ มาถ่ายให้ดูนิดนึง นี่คืออาหารเช้านะคะ เดี๋ยวน่าจะกินอาหาร เอ้ยอาหารเย็น น่าจะอาหารเช้า น่าจะกินอาหารเช้าอีกมื้อหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ ไม่รู้ อันนี้ก็คือมาอยู่แบบไม่ได้จ่ายเงินอะไรสักบาทนึงนะ <laughs> คือจ่ายล่วงหน้าแล้วเนาะตอนเราจองโรงแรมมาแต่ยายขอกินก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรมั่งน่าเสียดาย Wi-Fi แรงมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ เอฟ ซี ดูเพราะว่าแบบ อืม เอ่อโหลดแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะอุ้ย ไม่รู้ว่าไปบ้านเรามันจะเร็วแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อ มาเพื่อนๆ เช้าแล้วตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะ เมื่อตอนประมาณแปดโมงนิดๆโรงแรมโทรมาว่าผลตรวจของยายเป็นลบนะคะ ก็ให้ยายลงไปกินข้าวข้างล่างได้ ไปกินข้าวเช้า เดี๋ยวยายกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะออกไปบ้านน้องสาวเนาะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ <laughs> มาคอยดูว่าข้าวเช้ามีอะไรมั่ง ยายคิดว่าข้าวเช้าน่ะน่าจะไปกินตรงโน้นเนาะเออตรงนั้นชั้นล่าง นี่ยายอยู่ชั้นห้านะคะไปนี่อากาศตอนเช้า acht Uhr dreißig früh gehen zum Frühstück. P C R-Test, alles in Ordnung.
ไปเพื่อนๆจะออกไปกินอาหารเช้าเดี๋ยวขึ้นมาใหม่มาเอากระเป๋านะคะ <laughs> ดูรองเท้าจับไหม <laughs> ไม่เอาว่าจะเอารองเท้าแตะใส่กระเป๋ามาลืม เนาะ <laughs> ตลกไหม ไปไปกินข้าวก่อน กระเป๋าไว้ตรงนี้ นี่นะคะเพื่อนๆเช้าๆเที่ยงอาหารเขาก็จะมาวางไว้แบบเนี้ย แล้วเขาก็กดกริ่งเรียกเนาะเนี่ย นี่ชั้นห้านะคะชั้นห้า นี่นะคะเพื่อนๆนนเมื่อกี้ยายอยู่ชั้นบนนู่น ห้องที่ยายพักอยู่นะคะ นี่นะคะตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเกือบเที่ยงอีกนิดหนึ่งเที่ยงกินข้าวเช้าโรงแรมมาแล้วก็มาอยู่บ้านน้องสาวแล้วนะคะเนี่ยหลานสาว หลานสาวสั่งสั่ง ส้มตำป่าให้กินนะคะ อันนี้ยำมาม่าไม่เอาไม่เอายายตาจะเอาอันนี้อย่างเดียวแหละเออเดี๋ยวตอนเย็น <laughs> โอ้สะดวกสบายแท้เมืองนอกยกโทรศัพท์มาก็กิ้งกิ้งก็ได้กินแล้วอ่ะ อะไรจะสะดวกสบายป่านนั้น นี่อันนี้ไม่กินหรอกยายจะเอาอันนี้ให้มันแสบซวง เออหลานสาวถามว่าเขามีรสอบรสอบอุ่นรส ร้อนแรงแล้วก็รสแสบสว่าง <laughs> อันนี้สั่งรส ร้อนแรงนะคะ ร้อนแรงชิมนิดเดียวแสบซวงเลย <laughs> ขนาดรสร้อนดูเพื่อนตำปลาเฮ้ยโอ้โอมามามากินกัน ร้านโรงแรมเมื่อคืนไม่ได้เรื่อง มานี่นี่นี่อุ้ย โอ้ดูสีมันที่แป้งอุ้ยดูดิดูดิ ดูดูโอ้ยช้อนทองด้วยนะเนี่ย โอ้ยต้องเรียกคุณคุณคุณหญิงตะแล้วเนี่ยกินช้อนทอง มา ลุยโอ้ยดูดิ มากินกันโอ้ยหอมอ่ะ ตำอะไรนะตำป่า ขี้เกียจลกเอาอันนี้แหละถุงที่เขาสั่งขี้เกียจลกเอาอันนี้แหละถุงที่เขาสั่งเอาไว้ใส่ ไว้ใส่เปลือกหอย ตำปลาทะเลอุ้ยช้อนทองอีกอือหือ เขาไม่มีผักมาให้เลยสักนิดหนึ่งเลยล่ะ แซ่บสวง ป้าตาว่าป้าตากินเผ็ดแล้วนะเนี่ย
อันนี้เผ็ดอ่ะ
อันนี้ อันนี้แค่ แค่ อะไรนะ แซ่บสวง
อันนี้ร้อนแรง
<laughs> ร้อนแรง
มีเผ็ดกว่านี้อีกอ่ะ
พี่แป้งกินไม่ได้ใช่ไหม
กินไม่ได้แน่นอน
อืมขอขอข้าวเหนียวหน่อย อืออย่างนี้ก็ โควิดไม่มาหาหรอกแบบนี้น่ะ กินแบบนี้น่ะ
กินแล้วนี่ก็นั่นแหละ
ค่ะ อร่อยแล้วนะพี่แป้ง
อร่อยนะ
เป็นไงยำมาม่าอร่อยไหม
อร่อย ไก่ทอดโอเคอร่อยมากเลย
ไก่ทอด ไก่ทอดโอเค อุ้ยน้ำมันอือหือ อือหือ อร่อยอ่ะ กี่บาทนะจานเนี้ย
ร้อยสิบเก้า
อืม ร้อยสิบเก้า อืม
มันร้องไห้ออกมาเนี่ย
อืม ป้าตากำลังบอกว่าอยากกินทุเรียนไม่เคยเห็นมีขายไหม
มั้งลองดูก่อน
พี่แป้งรู้จักตลาดอตกไหม
รู้จักแม่เคยพูดอยู่
อืม อะไรอะดำๆแบบนี้มันคืออะไรพี่แป้งเห็ดหูหมูเห็ดหูหนูอะไรอะเห็ดหูหนูเหรอ
น่าจะใช่
มันมันแข็งยัง ไม่ได้แช่น้ำเหรอ อืม โอ้โห
คงเผ็ดเลย
ไก่ย่างไว้ก่อนตั้งหากก่อน เอาหอยออกก่อน มันเกะกะหอย หอยมีแต่เปลือก มีแต่เปลือกหอยอะตัวมันหายไปไหนมันหลุดเหรอ สั่งเอานะคะ สั่งเอาในโทรศัพท์โอ้อะไรจะง่ายได้ขนาดเนี้ย โอ้ยสะดวกจริงๆเลยเมืองนอก เอ้า <laughs> เมื่อกี้เดินไปหาน้ำกินไปถึงไหน อันนี้คือกินเล่นๆนะคะ ไม่ได้กินจริงจังนะคะ <laughs> กินจริงจังนับไม่ถูก <laughs> อร่อยมากๆเลย ไม่เคยได้กินอร่อยขนาดนี้ ของพี่แป้งเผ็ดอะไร
อืม
ของ
ของหนูเผ็ดติดครก
จริงอ่ะ
ติดครกก็คือ
พี่แป้งบอกเขาเหรอว่าผิดผิดเผ็ดติดครก
ใช่เขาไม่เผ็ดของเขาคือเผ็ดติดครกอะ
อ่า เป็ดถ้าเป็ดถ้าเผ็ดติดครกของปาตานะพี่แป้ง ก็เอาครกของปาตาไปทำไว้ <laughs> อาจจะเป็นเผ็ดอะไรนะ อบอุ่น <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดของความอร่อย ปองมากินส้มตำปอง
นอนแล้วป๋องอะ
นอนกลางวันด้วยเนาะ
นอนเล่นเกม
อย่าลืมแบ่งกันเด้อสายชาตินะปอง เขาไม่มีผักให้ ตอนแรกว่าไม่กิน แหม ถ้าพิซซ่าไม่กินหรอกพี่แป้ง หลานสาวว่าจะกินอะไรแล้วจะสั่ง บอกไม่กินหรอกรอกินตอนเย็น แม่เขาไปทำงาน น้องสาวยายตาไปทำงาน บอกจะสั่งพิซซ่าบอกสั่งมากินนะยายไม่กินผลสุดท้ายเขาบอกว่ามีส้มตำแม่ว่าตาสว่างเลย <laughs> ตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันมีแต่ส้มตำไอ้พิซซ่าเออเขาเลยบอกว่ามีส้มตำโอ้พอบอกว่าส้มตำปุ๊บตาสว่างเลย <laughs> เส้นจะหมดแล้วเหลือแต่น้ำไม่ทิ้งเด้อน้ำมันไม่ทิ้งเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอาข้าวปุ้นมาคลุกตอนเย็น <laughs> แม่เลิกงานหกโมงเลยนะ
อืม หกโมง ห้าโมงสี่สิบเอง
พ่อล่ะ
ก็ อะไรสามสี่โมงก็มาแล้ว
ปีนี้เกษียณเอาปีหน้าเนี่ยเกษียณแล้ว สบายเลยเด้อทีนี้ ป่องก็ทำอะไร ออกกำลังกายไง <laughs> นึกว่านอนเล่นเฉยๆตุ่มๆออกกำลังกายละปอง โอ้ย เห็ดหูหนู อืม ใส่ เดี๋ยวแอบลักช้อนทองซะบ้าเนี่ย แอบลักช้อนทอง แอบลักช้อนทองไปไว้ ทำคลิปกินโชว์ด้วย อืมอืมอืม เฮ้ยไม่ดีว่ามันหนัก อืม เขาตำแบบไหนทำไมน้ำมันเยอะจัง
บางทีเขาเป็นร้านยำไงแล้วเขาก็เลยใส่น้ำเยอะ
อืม อ๋อร้านยำ
เขาผสมมาแล้วเขาผสมน้ำมาแล้วอ่ะแล้วก็เอามาใส่
เอ้าเหรอ
แต่หนูว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตามจริงน้ำเขาไม่เยอะขนาดนี้
โอ้ย ไปแค่นี้แหละ แซ่บ เก็บไว้ก่อน น้ำมัน ห้ามทิ้งนะห้ามทิ้งนะ เคยเปิดกล่องอยู่นี่นะ